บทที่ ยี่สิบสี่ ยาหลอก ทาวน์โฮมหรูสไตล์อิตาลี ทิวทัศน์ขุนเขา ตัวบ้านสามชั้น ห้าห้องนอน มีลานจอดรถยนต์ และสวนหลังบ้านกว้างขวาง ห้องสันทนาการชั้นใต้ดิน เป็นห้องเก็บเสียง ห้องเก็บไวน์อย่างดีต่างหาก ไว้จัดปาร์ตี้ตามธรรมดาเขาที่เป็นหมอซึ่งมีเพื่อนฝูงอยู่บ้าง ในราคาสิบกว่าล้าน เหมาะสมกับฐานะของคุณหมอหนุ่ม อายุ สามสิบสี่ กำลังวางแผนจะมีครอบครัว ถึงการไปขอลูกสาวกับคุณพ่อตาไม่สำเร็จ เขาและเธอก็อยู่กันอย่างปกติสุขดี อริสาเป็นลูกคุณหนูเท่าไหร่ เวลาเธออยู่ที่นี่กลับเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย นอนเยอะกว่าคนทั่วไป อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ผิดแปลกจนเขาสังเกตเห็นได้ เช้านี้ไอศูนย์ตื่นมาทำกับข้าวไว้ให้ ด้วยความที่เมื่อวานเย็นกลับไวกว่าคนที่โหมงานฟาร์มจนดึกดื่น ยังอุตส่าห์แวะไปเก็บเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้ มาเสียเยอะแยะ ให้เขาอดดีใจไม่ไหว กลิ่นหอมกรุ่นของอาหาร คงจะลอยไปแตะจมูกคนนอน ให้ตื่นเต็มตา หญิงสาวจึงลุกตามมาหาเขาที่ห้องครัว ทำด้อมด้อมมองมองอยู่ว่าเขากำลังทำอะไร ตื่นแล้วเหรอ กินข้าวต้มก่อนนะ พี่ทำเสร็จพอดี ในท่าทีเป็นห่วงเป็นใย ธรรมชาติของร่างกายที่ดึงดูดกันและกันตลอดเวลา ร่างบางในชุดกระโปรงนอนสีดำเป็นเงา ก้าวเข้ามากอดเอวเขาไว้ ใบหน้าสดสวยซีดเซียว ซุกลงบนแผงอกกว้าง ไปทำงานไม่ไหวแน่เลย รู้สึกไม่สบาย อยากไปหาหมอค่ะ มีบางอย่างเกิดขึ้น จนอริสาจำเป็นต้องบอกไปแบบนั้น แล้วก็แน่ว่าเธอคงไม่ได้หมายถึงตัวเขา มาสิครับ มาหาพี่หมอได้ตลอด ยินดีต้อนรับ หมอไอ ว่าฉันเป็นหมาเหรอ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวจะโดน จู่ๆเธอก็เกิดไม่พอใจขึ้นมา ชายหนุ่มโน้มตัวลงไป ให้ความสูงพอดีดึงศีรษะน้อยออกจากอก เพื่อสบตาคู่หวาน เขาหรี่ตามองคนตัวเล็กอย่างมีนัย อืม อาจจะเป็นแม่เสือสาวก็ได้ หรือจะเป็นหมา ความทรงจำเร่าร้อนที่เพิ่งผ่านพ้นในช่วงเช้าตื่นนอน ของชายที่ไม่รู้จักพอ พาใบหน้าสดสวยร้อนเผาเพราะท่าหมา เสียงคำรามลั่น ราวสัตว์ป่า เมื่อหยาดน้ำอุ่นจำนวนมาก ฉีดเข้าไปเติมเต็มตัวตนของเธอด้วยความรัก ก่อนซบลงในอ้อมกอดกันและกัน อย่างเหนื่อยล้าอ่อนแรง พูดอะไรเล่า หมอเองนี่ ว่าพลันพยายามก้มหน้า ซุกเสื้อยืดกลิ่นหอมอ่อนของสามีทางพฤตินัย ทว่าเขาก็ยกปลายนิ้วขึ้น เชยคางมนทำกระซิบกระซาบ ในครัวไหม คนได้ยินเบิกตากว้างตกใจได้ไม่ทันไรเขาก็พลิกตัวเธอให้หันหลังแนบกับแผงอกเป็นล่ำสัน ฝ่ามือหนาเคลื่อนเข้าไปใต้เสื้อนอนของเธออย่างซุกซน แทบคุมอารมณ์ตัวเองเอาไว้ไม่อยู่แต่เป็นเพราะว่ารู้ดีว่าแฟนสาวไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว จึงเอื้อมมือไปหยิบแก้วน้ำผลไม้คั้นสดที่ทำเอาไว้ยัดเยียดใส่มือ อาริสพี่รักเมียพี่เท่านี้แต่พี่ก็เอาเปรียบเมียทุกคืนพี่ต้องดูแลเมียก่อน คนพูดหมายความถึงแก้วน้ำสีสวยที่ยัดเยียดใส่มือเรียวขาวฉีกยิ้มกว้างหวานก่อนจะบอกด้วยน้ำเสียงกึ่งสั่ง กินให้หมดนะไม่ค่อยกินอะไรเลยกินน้ำผลไม้ก็ยังดี ค่ะกินก็ได้ เธอตอบรับความหวังดีกระดกแก้วน้ำรวดเดียวแล้ววางลงบนโต๊ะเคาน์เตอร์ครัวสีขาวเข้ากันกับบ้านสไตล์โมเดิร์น ยกมือปิดปากทำหน้าแหยงๆคำสุดท้ายนั้นเธอแตะหน้าอกเบาๆกลืนน้ำลงไปอย่างฝืดคอ ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนกินแล้วดีขึ้นไหมเราตรวจครรภ์หรือยัง หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ยังเลยอ่ะเพิ่งตื่นนอนว่าจะตรวจแต่เข้าห้องน้ำไปแล้วอืมคงไม่ท้องมั้งไม่มีอะไรหรอกไม่สบายมากกว่า หมอไอก็ เธอบอกปัดไปด้วยความแน่ใจว่ารับประทานยาครบทุกเม็ดและตรงเวลาตามสลากยาจึงไม่น่าจะมีเรื่องผิดพลาด ขณะที่มือเรียวขาวถูกคว้าขึ้นมากุมอย่างแผ่วเบาในตาสองคู่วูบไหวสั่นขยับไปในทางเดียวกันจับจ้องแหวนเพชรคู่ทองคำขาวเกลี้ยงเงาบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอและเขา ที่รักไม่เห็นจะเรียกพี่ว่าพี่อายเรียกหมอไอตลอดพี่เบื่อจะเป็นหมอแล้วนะ มันชินปากนี่คะแล้วหมอจะไปสนใจอะไรหมอดูหน้าฉัน หมอไอขา มันดีกว่ากันเยอะไหมคะ คำเรียกแสนหวานเหมือนตอนเรียกชื่อเขาบนเตียงใบหน้าสดสวยเอี้ยวมองหาคนที่โน้มตัวลงสบมองกันด้วยความรู้สึกมากมายหลายอย่าง งั้นขอเป็นหมอหมาต่อดีกว่า เสียงหัวเราะดังก่อนที่ชายหนุ่มจะหน้าเจือนไปคนเป็นหมออย่างไรก็ต้องรู้กับยาที่เขาจัดมาเป็นของคนท้องทั้งนั้นเขาได้แต่หวังว่าอีกคนจะไม่รู้ตัวเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ต่างหาก วันนี้ไปทำงานไหมคะเข้าบ่ายเหรอ ครับคงมีเวลาพาอริสไปหาหมอในเมืองไปฝากท้องกันเอาเจ้าที่รักไปฝากไว้กับลุงเกษมก่อน เพราะความที่หลุดปากไปคนพูดทำตาโตครั้งหนึ่งอริสาคงต้องแปลกใจ ฝากท้องอะไรคะ ฉันกินยาคุมอยู่นะ อ๋อ ไม่ใช่ยาที่หมอเถื่อนให้ค่ะ หมอโรงพยาบาลนี้ไว้ใจไม่ได้
เรากินยายังไงกินถูกหรือเปล่าส่วนผสมของยายังไม่เข้าใจสักนิดมาหาว่าพี่เป็นหมอเถื่อนอีกพี่เรียนมานะจะบอกให้
คุยทับโดยสีหน้าไม่พอใจคราวนี้เธอขึ้นเสียงดังเล็กน้อยเพราะเขาพูดไม่รู้เรื่อง ฉันก็กินเรียงไปเม็ดที่หนึ่งไล่ไปเรื่อยๆมันจะไปผิดได้ยังไง ชายหนุ่มผ่อนลมหายใจเฮือกใหญ่ลังเลอยู่ว่าจะบอกหรือไม่บอกดีก่อนที่เขาจะตัดสินใจในเมื่อสุดท้ายแล้วเมียก็ต้องรู้อยู่ดี
ประจำเดือนมาหรือเปล่า
มันก็มาบ้างไม่มาบ้างอยู่แล้ว ฉันประจำเดือนมาไม่ตรงตั้งนานละ
คนประจำเดือนมาไม่ตรงกินยาคุมมันต้องมาหลังหมดแผงสิ
คุณหมอดุปรามก่อนจะให้คำอธิบาย
กินยาคุมต้องเรียงตามลำดับการใช้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ยี่สิบเอ็ดเม็ดแรกของแผงจะเป็นเม็ดยาฮอร์โมนส่วนเจ็ดเม็ดสุดท้ายของแผงจะเป็นเม็ดแป้งหรือยาหลอก
ฉันกินถูกแน่นอนค่ะ เธอยังยืนยันคำเดิมก่อนที่ใบหน้าบึ้งตึงจะแดงก่ำด้วยความโมโหในอีกครู่เพียงได้ยิน
กินถูกยังไงก็ท้องเภสัชของคุณได้เรื่องที่ไหนยาหลอกเจ็ดเม็ดท้ายแผงดันเอามาปนกับอีกยี่สิบเอ็ดเม็ดกลายเป็นยาหลอกทั้งแผงเลยทีเนี้ยที่กินกินไปก็แป้งทั้งนั้นนะนะ
หมอเปลี่ยนยาฉันใช่ไหม เสียงหวีดร้องลั่นร่างบางสะบัดดิ้นจนหลุดจากพันธนาการตามด้วยฝ่ามือพิฆาตฟาดลงบนต้นแขนเป็นล่ำสันดังตุบตับอีกคนก็ยืนเป็นท่อนไม้ให้เธอทำร้ายอย่างเต็มใจ อริสาไม่เคยคิดตีใครมาก่อนในชีวิตเลยจริงๆเว้นคราวนี้ ไอ้หมอบ้าไอ้คนเอาแต่ใจทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง
โอ๊ยที่รักอย่าตีผัวนะทำไม่ได้นะลูกของเรารับความรุนแรงในครอบครัวไม่ได้นะ โอ๊ย
ได้ยินคำว่าลูกมือที่ค้างอยู่บนอากาศหยุดลงกำมันแน่นตัวสั่นเทาหายใจหอบเพราะโกรธและด้วยเพราะฮอร์โมนคนท้องหรืออย่างไรไม่รู้น้ำหยดใสไหลพรากจากดวงตาคู่สวยลงอาบแก้มไม่ขาดสาย ฉันบอกแล้วว่าไม่พร้อมไงทำไมพี่ไม่ฟังฉันเลยทำไมเอาแต่ใจขนาดเนี้ย หัวใจชายหนุ่มกระตุกวูบกับน้ำตาของแฟนสาวที่เขาไม่เคยทำให้เธอร้องไห้แม้สักครั้ง มือหนาเอื้อมไปกุมมือเรียวที่สะบัดมือของเขาออกอย่างไร้เยื่อใยน้ำเสียงของเขาจึงเบาลง
โธ่อริสอย่าเป็นแบบนี้สิ พี่อายุสามสิบห้าแล้วนะครับไม่มีตอนนี้จะมีตอนไหน คนดีต่อไปนี้พี่จะยอมอริสทุกอย่างอริสครับพี่ขอโทษนะ
ทุกอย่าง คนถามย้ำยกมือขึ้นปาดแก้มไวๆกับข้อแลกเปลี่ยนที่เธอคาดว่าอาจจะได้ใช้มัน คุณต้องฟังฉันทุกอย่างคุณจะทำมันใช่ไหม
ครับต่อไปนี้พี่จะไม่ขัดใจอาริสเลยอย่าร้องไห้นะที่รัก
ริมฝีปากที่เอ่ยถ้อยคำหนักแน่นแตะลงบนแก้มร้อนเผาซับหยาดน้ำตาจนเกลี้ยงเกลา หญิงสาวพริ้มตาปิดลงรับสัมผัสแสนอ่อนโยนของสามี ฝ่ามืออุ่นร้อนที่ยกขึ้นล้อมกรอบใบหน้าพาความรู้สึกมากล้นท่วมทะลักในใจเธอรักผู้ชายคนนี้มากแค่ไหนเป็นความจริงที่ไม่มีวันหนีพ้น ทว่าเธอคงจะไม่หายโกรธเขาง่ายๆเมื่อความเศร้าหมองกอบกุมจิตใจอันแสนบอบบางกระบอกตาร้อนเผาพรั่งพรูหยดน้ำใส ฉันไม่มีแม่ ฉันจะเป็นแม่ได้ยังไง แล้วพ่อ เสียงที่เงียบไปดวงตาพร่ามัวสบมองวงหน้าครามคลมสลดเศร้า ไอศูนย์ไม่มีคำแก้ตัวอะไรกับการที่เขาไปขอให้เพื่อนเภสัชสลับยาห่อมาให้ใหม่อย่างสวยๆ
อาริสอย่าร้องไห้นะพี่ขอโทษ
มีแค่เสียงสะอึกสะอื้นให้ไม่ต่างจากว่าเธอเป็นเด็กตัวเล็กๆ แท้จริงแล้วคนเข้มแข็งอย่างอาริสาอาจเป็นแค่นักแสดงดีๆที่พยายามเสแสร้งทำตัวว่าตัวเองเข้มแข็ง เธออยากให้พ่อยอมรับในความรักที่เธอมีให้คุณหมอไอศูนย์อย่างหมดหัวใจมากแค่ไหนเขานั้นรู้ดีที่สุด
เรื่องคุณพ่อพี่จะคุยกับเขาให้ยังไงก็หลานทั้งคนพ่อรักอาริสจะตายเขาไม่ให้อาริสไปทำแท้งหรอกอย่าคิดมากนะ
เขาพูดด้วยสีหน้าจริงจังก่อนจะดึงร่างสั่นเทาเข้ามากอด อ้อมกอดอันแสนอบอุ่นอ่อนโยนปลอบประโลมหญิงสาวให้ใจเย็นลง สองมือแข็งกระด้างที่แนบอยู่ข้างลำตัวจึงยกขึ้นล้อมโอบเอวสอบไว้ซุกใบหน้าแดงก่ำปลดปล่อยความโศกไว้กับเสื้อยืดสีขาวจนเปียกปอน ไม่รู้กี่นานที่เธอร้องไห้อยู่อย่างนั้นโดยมีฝ่ามืออุ่นคอยลูบศีรษะอยู่เรื่อยๆ ทุกเสียงดังและน้ำตามากมายชายหนุ่มคอยแต่จะก้มหน้าลง ด้วยความเป็นชายเขาคงได้แต่กลืนก้อนแข็งลงคอด้วยความสำนึกผิดที่ทำให้เธอเสียใจขนาดนี้ กระทั่งความโศกเศร้าของเธอค่อยเบาบางลง ดวงหน้าแดงก่ำเงยขึ้นมองกรามแก่งเรียกเสียงสั่น หมอไอ
ครับ
ในสีหน้าสงสัยอยู่เล็กน้อยริมฝีปากสันเทาเม้มปิดกันแน่นก่อนจะเอ่ยอย่างอายๆในแบบของเธอ ฉัน ขอโทษที่ตีพี่นะพี่เจ็บมากไหม รอยยิ้มตื้นตันปรากฏบนวงหน้าหล่อเหลาที่ส่ายไปมา เพราะนานๆครั้งเขาจะได้ยินคำหวานๆจากปากของผู้หญิงใจแข็งเป็นหินผาอย่างอริสา เพลิงปรารถนาลุกโชนในแววตาจับนิ่งไปที่คนตัวเล็กในพันธนาการ
ไม่เป็นไรครับไม่เจ็บพี่ชอบให้เมียตีเพราะพี่จะหื่นมากๆ